สวัสดีครับ ต้อนรับนักลงทุนทุกท่านสู่ช่องไอเดียลงทุนครับ วันนี้ 2 มิถุนายน 2025 เราก็จะมาสำรวจข้อมูลเชิงลึกกันนะครับ สรุปภาพรวมหลังตลาดหุ้นสหรัฐปิดตลาด โดยอิงจากรายงานข่าวล่าสุดกันครับ
สวัสดีค่ะ
ดูเหมือนว่าตลาดจะเริ่มต้นเดือนมิถุนายนได้ไม่เลวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ภาพรวมคือตลาดฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะคะ ดัชนี S&P 500 แล้วก็ NASDAQ นี่ปิดบวก หลังจากที่เดือนพฤษภาคมจะแข็งแกร่งมาก ถือว่าดีที่สุดตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วเลยค่ะ
อืม ดีที่สุดตั้งแต่พฤศจิกายน 23 เลย
ค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงแรก ๆ ของวันจะมีความกังวลเรื่องการค้าโลกเข้ามารบกวนบ้าง แต่ปัจจัยหนุนหลักๆ ก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆ ค่ะ ผลประกอบการที่ดี ความเชื่อมั่นในเทคโนโลยี โดยเฉพาะ AI นะคะ แล้วก็ข้อมูลเศรษฐกิจที่ยังพอใช้ได้ค่ะ
ครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดตัวเลขกันหน่อย S&P 500 ปิดบวกไป 0.4%นะครับ NASDAQ ก็บวก 0.7%
ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ขยับขึ้นมานิดหน่อยค่ะ 0.1%
0.1%แสดงว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาหลังจากช่วงแรก ๆ ที่ตลาดดูแดง ๆ ไปบ้าง
นะคะ เรื่องความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนก็เหมือนจะกลับมาเป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันอีกแล้วนะคะ มีการกล่าวหากันเรื่องละเมิดข้อตกลงเดิม
ครับ แล้วก็ยังมีข่าวเรื่องอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ที่เสนอแผนจะขึ้นภาษีเหล็กเป็น 50%อันนี้ก็ดูจะมีผลกระทบต่อตลาดชัดเจนเลยนะครับ
ชัดเจนมากค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจเพราะส่งผลกระทบต่อหุ้นคนละกลุ่มแบบว่าชัดเจนมากจริง
ครับ พอมีข่าวเรื่องภาษีเหล็กนี่ หุ้นกลุ่มเหล็กในสหรัฐ อย่าง Cleveland Cliffs หรือ CLF นี่พุ่งขึ้นไปถึง 21%เลยนะครับ
ๆ โอ้โห 21%เยอะมากค่ะ
แล้วก็มี Steel Dynamics STLD กับ Nucor NUE ก็บวกขึ้นมาประมาณ 10%
ค่ะ แต่ว่าในทางตรงกันข้ามเลยนะคะ หุ้นกลุ่มยานยนต์อย่าง General Motors หรือ GM แล้วก็ Ford คือ F เนี่ย กลับปรับตัวลงไปมากกว่า 4%
เอ้า ลงสวนทางกันไปเลย
ใช่ค่ะ มันสะท้อนความกังวลของนักลงทุนเรื่องต้นทุนการผลิตนะคะ ที่อาจจะสูงขึ้นจากภาษีเหล็กนี่แหละค่ะ คือเหมือนดาบสองคมเลยจริง ๆ
ครับผม แล้วกลุ่มเทคโนโลยีล่ะครับ ดูเหมือนจะยังเป็นกลุ่มนำตลาดอยู่หรือเปล่าครับช่วงนี้
ส่วนใหญ่ก็ยังแข็งแกร่งนะคะ อย่าง Meta หรือ META เนี่ย บวกขึ้น 3.6%เลยค่ะ มีรายงานเรื่องแผนการใช้ AI ช่วยสร้างแคมเปญโฆษณา
อ๋อ เรื่อง AI อีกแล้ว
ค่ะ ก็ตอกย้ำธีม AI ที่ยังแรงอยู่ หุ้นกลุ่มชิปเองก็เหมือนกันค่ะ Nvidia หรือ NVDA แล้วก็บริษัทอื่นๆ พวก Broadcom AVGO Micron MU AMD ก็ปรับตัวขึ้นกันทั่วหน้าเลย รับอานิสงส์จากกระแส AI นี่แหละค่ะ
ในกลุ่มนี้มีตัวไหนที่ดูน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
มี Palantir ค่ะ PLTR ตัวนี้ก็น่าจับตา ราคาหุ้นทำสถิติสูงสุดใหม่เลยนะคะ ได้แรงหนุนจากเรื่องสัญญาภาครัฐ แล้วก็นักลงทุนก็ยังมองบวกกับเรื่อง AI ของบริษัท
ครับ
ถ้าดูในเชิงเทคนิคเอง ก็มีสัญญาณบวกที่น่าสนใจนะคะ คือราคาหุ้นสามารถทะลุผ่านกรอบการพักตัว รูปแบบที่เรียกว่า pennant นะคะ ซึ่งมักจะเป็นสัญญาณว่าอาจจะปรับตัวขึ้นต่อได้
อ๋อครับ มีแนวรับแนวต้านหรือเป้าหมายราคาที่น่าสนใจไหมครับสำหรับตัวนี้
ค่ะ ก็มีการคาดการณ์เป้าหมายราคาไว้แถวแถว220 ดอลลาร์นะคะ ส่วนแนวรับสำคัญที่นักลงทุนจับตามองกันอยู่ก็จะมีหลายระดับค่ะ แถวแถว125 ดอลลาร์ 97 ดอลลาร์ แล้วก็ 83 ประมาณนี้ค่ะ
ครับผมน่าสนใจทีเดียว แล้วมีหุ้นกลุ่มอื่นที่มีความเคลื่อนไหวเด่นๆ อีกไหมครับ
มีค่ะ มี Applied Digital หรือ APLD ตัวนี้หุ้นพุ่งขึ้นเกือบ 50%เลยนะคะ
โห50%เลยเหรอครับ ทำไมครับ
มีข่าวประกาศดีลใหญ่ค่ะ คือให้ CoreWeave ซึ่งเป็นบริษัทที่ Nvidia หนุนหลังอยู่ เช่าศูนย์ข้อมูลระยะยาวค่ะ อันนี้ก็แสดงให้เห็นเลยว่าความต้องการโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ AI นี่สูงมาก
ครับผม เข้าใจแล้วครับ
ๆ ส่วนกลุ่มพลังงานก็ปรับขึ้นตามราคาน้ำมันดิบนะคะ หลังจากที่กลุ่ม OPEC Plus หรือกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันและพันธมิตรเนี่ยตัดสินใจเพิ่มกำลังการผลิตน้อยกว่าที่ตลาดคาดการไว้
อ๋อครับ ราคาน้ำมันก็เลยขึ้น
ใช่ค่ะ ขณะที่หุ้นเหมืองทองคำอย่าง Newmont หรือ NEM ก็ปรับขึ้นตามราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ
เหมือนจะมีเรื่องราวเฉพาะตัวของบางบริษัทด้วยใช่ไหมครับ เห็นมีข่าววัคซีน ข่าวดีลยา
ใช่แล้วค่ะ อย่าง Moderna mRNA ก็ปรับขึ้นหลังจากอย.สหรัฐ อนุมัติวัคซีนโควิดตัวใหม่ ส่วน BioNTech BNTX ก็พุ่งขึ้นจากข่าวความร่วมมือกับ Bristol Myers Squibb BMY ในการพัฒนายารักษามะเร็ง
ครับ แต่ก็คงมีหุ้นที่ปรับตัวลงด้วยเหมือนกัน
แน่นอนค่ะ ก็มีหุ้นที่ปรับตัวลงอย่าง First Solar FSLR ในกลุ่มพลังงานหมุนเวียนที่ได้รับผลกระทบจากข่าวการตัดงบสนับสนุน หรือหุ้นกลุ่มพนันกีฬาอย่าง DraftKings DKNG Flutter FLUT พวกนี้ก็เจอประเด็นภาษีใหม่ในรัฐอิลลินอยส์
อืม เรื่องภาษีนี่กระทบเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็ยังมี SIAC ที่ผลประกอบการออกมาน่าผิดหวัง หุ้นก็เลยร่วงหนักไปค่ะ
ครับผม ถ้ามองไปที่ปัจจัยมหภาคอื่น ๆ บ้างล่ะครับ เช่นพวก bond yield ดอลลาร์หรือบิตคอยน์
ค่ะ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีก็ขยับขึ้นเล็กน้อยค่ะ อยู่ที่ 4.44%ส่วนค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงเล็กน้อย บิตคอยน์ก็ยังคงผันผวนตามสไตล์เขาล่ะค่ะ
ครับ มีมุมมองจากนักวิเคราะห์เพิ่มเติมไหมครับ
วันหรือเรียกว่ายัง laggard นะคะ
อ๋อ อาจจะเป็นโอกาสสำหรับคนที่มองหาหุ้นที่ยังไม่ขึ้น แต่มีแววจะฟื้นตัวได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ อาจจะมีศักยภาพฟื้นตัวได้
ครับ สรุปแล้วนะครับจากที่ฟังมาทั้งหมดดูเหมือนว่าปัจจัยขับเคลื่อนตลาดในตอนนี้จะค่อนข้างเฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะครับ ทั้งเรื่อง AI ที่ยังเป็นธีมหลักที่ร้อนแรง แล้วก็ผลกระทบโดยตรงจากนโยบายอย่างเรื่องภาษีที่เราคุยกันไป
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือสิ่งที่น่าคิดต่อจากข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ ดูเหมือนตลาดจะให้น้ำหนักกับเรื่องราวเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรม หรือบางทีก็ลงลึกไปถึงเรื่องราวเฉพาะตัวของบริษัทมากขึ้นเรื่อยๆ เลยค่ะ
ซึ่งก็น่าสนใจนะครับ มันนำไปสู่คำถามสำคัญตามมาเลยว่า ไอ้ความขัดแย้งที่อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างนโยบายกีดกันทางการค้า กับลักษณะธุรกิจของบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ ๆ ที่จำเป็นต้องพึ่งพา supply chain ทั่วโลกเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อทิศทางตลาดในระยะยาวต่อไปยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้น่าติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปเลยค่ะว่าตลาดจะหาจุดสมดุลตรงนี้ยังไง
ครับผมก็น่าติดตามจริง ๆ ครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ข้อมูลเชิงลึกของเราก็คงจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ
ค่ะ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม ก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุนนะคะ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆก่อนใครค่ะ
ครับผม แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ ๆ ได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่าน